สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทอนเงินจาก Airdrop ด้วยกัน สิ้นเดือนแล้วค่าใช้จ่ายของลูกก็มาแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือวันที่สิบเจ็ดเราจะไปล่องเรือกันกับบอสแกผู้พี่ๆนะคะ เราจะไปเที่ยวพัทยาด้วย เราก็เลยจะไปหาซื้อชุดสวยๆถอจากแอปนี้เลยถอไปเลยนะคะถอได้ที่ถอได้ก็คือมีสองหมื่นกว่า วันนี้ฝนจะมาถอให้ดูประมาณสองหมื่นนะคะ ถอไปเลยนะคะสองมือจะรออะไรคะสองมือเลยถอทีละสองมือโอ้โห ก็เลยนะคะ จากจ่ายค่าภาษีอะไรเรียบร้อยก็เหลือประมาณหมื่นเก้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ เราก็กดที่สีแดงเลยสลิปก็ออกมาแบบนี้ค่ะเงินจะเข้าประมาณ บ่ายสามสิบแปดนาทีนะคะทีนี้เราก็เข้าไปดูที่ธนาคารเลยเข้าจริงหรือเปล่า โอ้โหเข้าไวมากค่ะทุกคนตรงเป๊ะเลยนะคะหมื่นเก้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ เข้ามาไวมากค่ะ ทีนี้เราก็ ถ้ามี ไอ ดี Link ก็ เราก็สร้างกำไรได้ทุกวันแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือ เงินที่ถอไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือรายได้เข้ามายังไงเราก็ก็เข้าไปดูนะคะ อันนี้ ลูกค้าช้อปปิ้งไปงานก็ทิ้งเข้ามาแบบนี้ค่ะหน้าตาแอปก็คือเป็นแบบนี้นะคะหน้าตาแอปก็คือเป็นแบบนี้มีชุดทดลองด้วยมีสินค้าหลายอย่างนะคะคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปก็คือรีบไปดาวน์โหลดมาเลยนะคะทำไม่ยากเลยนะคะทำคู่แก่งานประจำก็ทำได้ค่ะให้เวลาแค่ สองสาม ชั่วโมงเราก็สร้างกำไรได้ทุกวันค่ะไม่จำเป็นต้องเก่งนะคะใช้ระบบอย่างเดียวค่ะถ้าฝนทำได้หลายๆคนก็ทำได้ฝนเชื่อว่าทำไม่ยากเลยค่ะยังไม่ได้คนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปไปรีบดาวน์โหลดมาเลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย